เซ็นอิทสึแสงใส่รูนกันยังไง หนุ่มน้อยขี้แยจากดาบพิฆาตอสูรนะครับ ตัวนี้เป็น สี่ ดาวแท้ๆนะ มาพร้อมกับจุดเด่นคือ passive ที่ไม่มีวันติดเอฟเฟกต์อัมพาตครับผม พวกหลับ stun แช่แข็งจะไม่ติด แล้วถ้าเพื่อนที่ติด stun แช่แข็งอะไรพวกเนี้ยได้ turn ตัวมันก็จะได้เกรด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ มาพร้อมกับ skill สอง โจมตีหมู่ สอง ครั้งนะครับ มีโอกาสลดเกรด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ skill พิเศษครับผม โจมตีศัตรูด้วยท่าที่ได้เปรียบเสมอ แล้วถ้าศัตรู เอช พี ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย ถ้าไม่มีพวกกัน damage อาจจะโดนทีเดียวตายได้นะครับผม เป็น damage แบบ fix หน่อย ส่วนท่าแรกมีโอกาสทำให้ศัตรูเกราะแตก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ เต็มก็เพิ่มไปอีก แนวทาง rune ที่ใส่นะครับ นิยมเป็น Extra Turn กับ Will ครับ stat ก็ให้มีถึกๆหน่อย แม่นยำติดไว้เยอะๆ จะเล่น crit rate ก็ได้ เพื่อเพิ่มความแรงของท่าต่างๆนะครับ ประมาณนี้เลย rune ที่ผมใส่ ในส่วนของ Artifact ครับผม ฝั่งขวาผมเพิ่มแม่นยำ skill สองนะ จะได้ลดเกรดติด แล้วฝั่งซ้ายก็กันท่าต่างๆครับ